น้องไนท์เนี่ยมีหมอดูแลหมอนี่คือหมออะไรที่ต้องดูแลเขา
เอ่อที่คือคือพฤติการของของน้องไนท์เนี่ย ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเด็กพิเศษ
ครับ
ซึ่งเด็กพิเศษเนี่ยเขาจะมีความสามารถพิเศษเฉพาะทางแต่น้องไนท์น่าจะเป็นคนที่จดจำได้
ครับ
แล้วก็หมอที่ดูแลคือหมอคเนศดีหมอเฉพาะทางเหมือนกันก็คือหมอพัฒนาการเด็ก
ครับ
ซึ่งมีคลินิกอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์
อืม
ผมก็เลยสงสัยอย่างหนึ่งเวลามีปัญหาน้องไนท์มือก็อยู่ไม่นิ่งตาเขาก็ลอยและเป็นคนอารมณ์ร้ายชอบเพี้ยงของเพี้ยงของเนี่ยทำให้เราเห็นได้ว่าเด็กคนนี้ก้าวร้าวน่าจะเป็นเด็กพิเศษคิดอย่างนั้นครับอืม
ครับ ครับ ทำไมทำไมคุณหมอถึงไม่บอกต่อสาธารณชนว่าเขาอยู่ในการดูแลแล้วทำไมถึงเอามาเอ่อเปิดเผยต่อสาธารณะเป็นผู้เอ่อเป็นลูกศากยมุนีบ้างอะไรบ้างเนี่ยทำไมไม่หยุดยั้งก่อนหยุดก่อนในคันลอง
คือคือคือตรงนี้ครับพี่หมีครับผมคิดอย่างนี้เนื่องจากว่า <coughs> น้อง <coughs> คือเด็กพิเศษเนี่ย เขาจะมีความสามารถ <coughs> แต่ละคน <coughs> แต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
เขาคิดว่าไอ้ช่องทางนี้ถ้าหากว่าเราเอาน้องน้อยเนี่ยมาตั้งตนเป็นผู้พิเศษเนี่ย
ครับ
จะได้ผลประโยชน์
อืม
มันก็ได้จริงๆก็คือว่ามีการจัดอบรม
ครับ
ประมาณสิบกว่าครั้ง
ครับ
เงินบางส่วนก็แบ่งออกมาได้ผลประโยชน์ในการ สร้างสถานปฏิบัติการโดยซื้อที่ดินของแม่ตนเอง
อืม
แต่หมอเป็นคนซื้อ
ครับ
นะฮะแล้วก็ มีการ ขยายคือชื่อเสียงพอชื่อเสียงไปเนี่ยลาภสักการะในอนาคตเนี่ยมันต้องมีมหาศาลไหมเพราะฉะนั้น
ครับ
มันเป็นการแสวงหาผลประโยชน์จากเด็ก ได้นะฮะ
ครับ
ซึ่งซึ่งตัวเนี้ยแล้วมันก็ทำได้จริงๆ
ครับ
ต้องให้กลายเป็นคนโด่งดัง
อืม
อ่าพอเขาโด่งดังปั๊บใช่ไหมครับผลประโยชน์ก็มาซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นการผิดพรบควบคุมเด็กสองห้าหกสี่
ครับ
อ่าแล้วสี่หกสี่หกอ่า
ครับ
ผิดผิดผิดมาตรายี่สิบเจ็ดโฆษณาครับ
อืมครับมีมีคนเขาถามโดยทั่วไปใช้วิญญูชนพื้นๆวิเคราะห์ว่าแล้วเด็กจะมีชีวิตอยู่อย่างไรในเมื่อเอามาทำกันแบบนี้แล้วพี่อนันตชัย
ก็นี่แหละครับคือถ้าเป็นเด็กธรรมดาเนี่ยไม่มีปัญหาครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นเด็กพิเศษ ถ้าเป็นจริงนะสมมติว่าเป็นจริงแล้วหมอตรวจเจอเนี่ย
อืม
เขาน่าสงสารมากเพราะว่าถ้าหากว่าพ่อแม่เขาเนี่ยติดคุกเขาจะอยู่กับใคร
อืมอืม
และเด็กพวกนี้เนี่ยไม่มีพ่อแม่อยู่ไม่ได้นะครับ
ครับ
เอออยู่ไม่ได้นะเพราะว่าเป็นเด็กที่เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ครับ
เพราะอารมณ์เขาไม่เหมือนเด็กปกติ
ครับ
แล้วต่อไปเนี่ยในอายุประมาณสักสิบกว่าขวบสิบสอง สิบสามเนี่ยเขาจะเริ่มรู้แล้ว พอเริ่มรู้แล้วเนี่ยเพื่อนก็ต้องล้อโซเชียลมันก็มีกดไปก็เจอ อนาคตเนี่ยมองเห็นได้เลยครับ
ครับ
เนี่ยเด็กจะลำบากมาก
มีสิ่งที่น่าสนใจก็คือทำไมคนในสังคมเรานะครับเป็นสังคมเมืองพุทธวัดวาก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านไม่ไปกราบพระพุทธรูปนะครับไม่ไปศึกษาไม่มีเรื่องให้กราบมากทำไมต้องไปกราบเอ่อเรื่องราวเหล่านี้
ที่จริงแล้วหลักศาสนาพุทธเราเนี่ย เป็นศาสนาแห่งปัญญานะครับ
ครับ
ไม่ใช่ศาสนาแห่งความงมงาย
ครับ
ท่านสอนให้พ้นทุกข์ วิธีการแก้ทุกข์ถูกไหมครับ
ครับ
ท่านสอนให้ไม่ประมาทแต่ปรากฏว่า ศาสนิกชนที่ที่ไปหลงไหลได้ปลื้มเนี่ย ไปหลงเชื่อเนี่ยแสดงว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีปัญญา
ครับ
ถูกไหมครับไม่มีปัญญาเพราะไม่มีปัญญาแล้วเนี่ยขาดที่พึ่งทางใจซึ่งถามว่ามันเป็นตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วครับไม่ใช่สมัยปัจจุบันตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วล่ะครับ
อืม อ่าเว
พระพุทธเจ้าจึงบอก
เว
พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่ตัวเราเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเป็นศาสนาแห่งปัญญาศาสนาแห่งการพ้นทุกข์นะฮะเราก็ไม่ควรยึดติดในสิ่งที่เขาเขาทำถ้าเขาเป็นอนาคามีจริงป่านนี้เขาไม่ได้ด่าคนนู้นด่าคนนี้แล้วครับเพราะอนาคามีเนี่ยเขาไม่มี
ครับ
ล็อกโลภโกรธหลงเพราะว่าอีกนิดเดียวเขาก็อรหันต์เลยเขาจะไม่มามาจุติในโลกมนุษย์นะครับไม่มานะครับอนา
ครับ ผมไปค้นคว้าเรื่องราวของกลุ่มผีบุญ เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมีมานานแล้วนะครับมีมานานแล้วตั้งแต่กรุงแตกสมัยอยุธยากรุงแตกความว้าเหว่เกิดขึ้นความวุ่นวายเกิดขึ้น นครบ้างโคราชบ้างอีสานบ้างล้านนาบ้างนะครับแน่นอนเมื่อศูนย์กลางมีปัญหา ศูนย์กลางในการรวบรวมจิตใจทางสติปัญญาเนี่ยมันก็จะเกิดกลุ่มผีบุญผีบุญก็จะสถาปนาความคิดขึ้นนะครับอุดมการณ์ความเชื่อแปลกๆเคยมีในสมัยรัชกาลที่ห้าที่แถวโคราชนะครับมีกบฏผีบุญเกิดขึ้น มีความพยายามเสี่ยมสอนที่แปลกๆแปลกๆก็คือว่า บอกว่าจะมีผีแม่ไม้ผีพ่อไม้มาอาละวาดในหมู่บ้านอำเภอขอให้ทุกคนส่งลูกสาวส่งเมียส่งอะไรมาทำพิธีกรรมในยามค่ำคืน ความล่าเริงเบิกบานอยู่กับเจ้าพิธีกรรมครับในค่ำคืนโอ้ล่าเริงเบิกบานกันเพราะว่าหนึ่งต้องส่งลูกสาวมาสังเวย จนเกิดความโกลาหลขึ้นนะครับในประวัติศาสตร์เขียนไว้เช่นนั้น จนเจ้าหน้าที่ของรัฐเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันก็สอดคล้องกับตะวันตกก็ไหลเข้ามาทันทีเลยการตะวันตกเขามีอยู่แล้วเขามากันนานแล้วลัทธิที่เขาเรียกว่าเป็นฟรี ฟรีฟรีทางเพศฟรีทางเซ็กมันก็เข้าไปเสริมทันทีเลย แน่นอนที่สุดนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็ เป็นการ ผสมปนเปกันจนแก่นสารทางปัญญาก็พร่องไปและจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสั่งสมกันมากขึ้นอยู่กันมากขึ้นในป่าในดงในเขามันก็จะเกิดอำนาจรัฐพิเศษขึ้นมาก็ได้นะครับ บางครั้งพอตั้งตนเป็นเจ้าลัทธิแน่นอนที่สุดมันก็มีคนได้ประโยชน์คนที่มีความเชื่อคนที่มีศรัทธาซ่องสุมต่างๆตั้งเป็นกองกำลังกันสิ่งเหล่านี้มีมาในประวัติศาสตร์มาโดยลำดับถ้าเกิดกลไกทางรัฐไม่ได้แก้ไขน่าห่วงใยไหม ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเราได้เห็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่คนไทยกลุ่มนักกฎหมายกลุ่มดาราศิลปินกลุ่มต่างๆได้ออกมาเพื่อหาแก่นสารทางปัญญานะครับ พุทธศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งนะครับแล้วก็ ในพระไตรปิฎกเขียนไว้มากมายเขียนไว้มากมายถึงความงามจรรยาอันงามของนักบวชจรรยาต่างๆเขียนไว้ระบบระเบียบต่างๆพระองค์ท่านเขียนไว้อย่างละเอียดมากนะครับผมคิดว่า เ, เมื่อคำสั่งสอนถูกบันทึกไว้แล้วไปอ่านดูนี่เราจะเห็นเลยนะครับว่า ให้ปัญญากับเราในทุกค่ำคืน
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ